เนื้อหาส่วนนี้เป็นซีรีส์ต่อจากคลิปก่อนที่กูได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของ ตัว8/2กับจัสมินเบอร์20แล้วก็ตัว5451กับจัสมินเบอร์5อันนี้ก็จะเป็นส่วนขยาย ทำไมกูต้องมาขยี้เรื่องนี้ เป็นครั้งที่2เหรอเพื่อนๆ เหตุผลเพราะว่า กูทนดูลูกหลานหรือกูทนดูลูกศิษย์กูที่นั่งถกเถียงกันกับเรื่องงี่เง่าไร้สาระ กับแค่กลุ่มคนบางกลุ่มที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิด เข้าใจคลาดเคลื่อนไปหมด แล้วก็รวมตัวเชื่อแล้วต้องยอมจ่ายเงินเยอะๆเพื่อซื้อพันธุ์ข้าวโง่ๆที่บางทีในยุ้งในฉางของตัวเองก็มีพันธุ์ข้าวนี้อยู่แล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่กูรับไม่ได้แล้วกูก็ทนฟัง ลูกศิษย์กูนั่งทะเลาะกันไม่ได้ ดังนั้นนี่มันจึงเป็นเหตุผลที่กูต้อง มาขยี้เรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่กูจะขยายความ ต่อไปนี้คือเรื่องอะไรสิ่งที่กูจะขยายความต่อไปนี้จากเนื้อหาที่ผ่านมาคือ ทำไม ถ้ามันเป็นข้าว สายพันธุ์เดียวกันทำไมโครงสร้างของรวงทำไมโครงสร้างของเมล็ด ต่างกัน กูจะเล่าให้มึงฟังอย่างนี้นะ เรื่องนี้คือกูก็ทำวิจัยมาพักนึงแล้วล่ะเกี่ยวกับเรื่อง ลักษณะโครงสร้างเชิงพันธุกรรมข้าว มึงเชื่อไหมว่า ดิน ความสมบูรณ์ของดินมันมีผลสำคัญ ต่อลักษณะเด่นทางพันธุกรรมเลย เรื่องนี้สำคัญมาก แล้วมึงจงฟังกูไว้เลยนะเพื่อนๆนะต้นข้าว ที่เกิดจากเมล็ดพันธุ์เดียวกัน แต่ต่างพื้นที่กัน นะต่างพื้นที่กันนะ สภาพแวดล้อมก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง สภาพดินสภาพความสมบูรณ์แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง หลักและวิธีการในการจัดการขั้นพื้นฐานหรือขั้น advance ก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงมีผล กับรวงและเมล็ด เป็นอย่างมาก ทีนี้สิ่งที่มึงรวมตัวเชื่อพวกมันคืออะไรมึงรู้ไหมว่ามันคัดเอาแต่ที่ดีๆ มา present ให้มึงดู มันเลยทำให้มึงเข้าใจว่า มันคือคนละสายพันธุ์ แต่แท้จริงแล้ว ไม่ใช่เลย เรื่องนี้กูก็ได้ทดสอบทำข้าวจัสมินเบอร์5โดยวิธีการ แยก2กรณีเลย ไม่ต้องอะไรมากหรอก ขณะที่มึงทำข้าวนาดำเนี่ย จัสมินเบอร์5เนี่ยกับขณะที่มึงทำข้าวนาหวานเนี่ย รวงและเมล็ด ของข้าวยังไม่มีความเหมือนกันเลย ถ้าคนดูไม่ออกนี่จะบอกว่าคนละสายพันธุ์เลย แน่นอนความอ่อนหัดความอ่อนต่อโลกหรือความจงใจที่จะบิดเบือน มันทำให้คนคล้อยตามง่ายอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างนึงทุกวันนี้คนไม่ได้คิดที่จะ มุ่ง ในการปรับโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญหรอก คนมุ่งแค่ว่าสายพันธุ์ข้าวอะไรได้ผลตอบแทนผลผลิตต่อไร่ต่อตันสูง ใช้ต้นทุนต่ำ ต้านทานโรคต้านทานแมลงได้ดี ขายได้ง่าย ชาวนาทั่วไปคิดแค่นี้ คิดแค่นี้ แล้วมึงเคยสงสัยไหมเพื่อนๆว่าทำไมตลาดปุ๋ยตลาดสารเคมีมันถึงโตเอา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 ทุกวันเนี่ย ประเทศที่3นะอย่างประเทศอิสราเอลอ่ะ มึงว่าประเทศเขา น่าทำเกษตรได้ดีกว่าบ้านเราไหมล่ะสภาพแวดล้อมของเขาเป็นอย่างนั้น มึงว่าไหม บ้านเราอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่ผลิตพืชออกมาแต่ละอย่างนี่ กูขอพูดตรงๆนะห่วยแตก เน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพ มึงเห็นยัง มันต่างกันตรงไหนอ่ะนี่กูกำลังจะสะท้อนอะไรให้มึงเห็น นี่กูกำลังจะสะท้อนให้มึงเห็นว่า ถ้าปุ๋ยหรือสารเคมีทุกตัวมันแก้ปัญหาให้กับ อุตสาหกรรมภาคเกษตรที่มึงทำอยู่ทุกวันนี้ได้นะ มึงโคตรรวยไปนานแล้ว แต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นไง เนี่ยเพราะความจริงๆอ่ะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเวลาคนเสพสื่อ หูเบาแล้วเชื่ออะไรง่ายๆ แล้วพอได้คอมมิชชั่นนิดๆหน่อยๆก็เอาละ จุดเป็นกระแสก็ต่อกันไปก็เป็นลูกโซ่ก็เป็นเล่นกันระบบแชร์ลูกโซ่เลย คนที่ต้องรับชะตากรรมมากที่สุดมึงรู้ไหมใครก็คือคนที่ไม่ได้อยู่ในวงจรนั้นแล้วคนที่ไม่รู้อีโหนอีโหนอีโหนอีเหนอะไรเลยอ่ะ เนี่ยไอคนกลุ่มเนี้ย ต้องรับชะตากรรมไปโดยแบบ เอาปีนี้ไม่ดีปีหน้าแก้ตัวไหมปีนี้ไม่ดีปีหน้าแก้ตัวไหม กูก็เห็นมาอย่างเงี้ย 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกูก็เห็นเป็นอย่างเงี้ย กูไม่เห็นมันเปลี่ยนคำพูดนะ ในเรื่องที่กูจะบอกมึงเนี่ยคือ โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันรวมทั้งสภาพดิน วิธีการ แล้วก็สภาพแวดล้อมทั้งหมดโดยรวมเนี่ย มันทำให้ข้าวของมึงเนี่ย ในสายพันธุ์เดียวกันเนี่ยมันออกมาต่างกันโดยสิ้นเชิง ข้อนี้เป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นน่ะ การที่กูมาบอกเรื่องราว อย่างเงี้ยให้มึงฟังเนี่ย ใช่ว่ากูไม่อยากให้ชีวิตมึงได้ดีนะเว้ย แต่กูไม่ต้องการให้มึงถูกใครต่อใครหลอก กินฟรีก็พวกมึงมันทนเห็นสภาพแย่ๆแบบนี้มันไม่ไหวว่ะ ก็มึงก็ดูสภาพพวกมึงกันทุกวันนี้สิปากกัดตีนถีบกันทุกคนอ่ะ แล้วมึงยังมาถูกเนี่ยไอ้พวกกะเลวลากพวกนี้ทำอย่างนี้กับพวกมึงอ่ะมึงคิดว่า ถ้ามึงคิดว่าโอเคในสภาพความเป็นอยู่ของมึงมันไม่เดือดร้อน มึงจะเล่นอะไรก็ได้มึงจะเล่นมุกไหนก็ได้เอามึงทำไป นะคลิปวิดีโอกูก็ไม่มีความสำคัญกับมึงหรอก แต่ถ้ามึงเป็นคนคนหนึ่งนะที่ พวกนี้จะอยู่รอดไหมเนี่ย มึงลองฟังกูสักนิดอ่ะชีวิตมึงอาจจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้ บางทีชีวิตอ่ะมันไม่มีอะไรจะเสีย จนหมดหน้าตักแล้วอ่ะ ยอมฟังสักนิดก็ได้ ถึงวิธีการพูดของกูมันอาจจะไม่ดีอย่างที่มึงต้องการแต่ มึงก็เลือกเอาที่เป็นสาระสำคัญสำคัญ ลองเอาไปทบทวนดูว่า มันสอดคล้องกับ ปัญหาที่มึงเจออยู่ทุกวันนี้หรือเปล่า ถ้ามันใช่ ยังไม่สายนะเพื่อนๆที่มึงจะเริ่มต้นใหม่